ลำดับต่อไปท่านใดคะพี่โสภา พี่โสภายังไม่ได้เปิดไมค์ค่ะ
เพื่อนอ่ะเพื่อนพิษค่ะ
ค่ะ รู้สึกจอนิดหน่อยจะตรงกันอยู่นะคะ ก็เป็นอาเพื่อนพิษค่ะ
ค่ะ
ค่ะ กราบคารวะอาจารย์หมอเขียว กราบคารวะคุณรู้ทุกท่านค่ะ เจริญธรรมสำนึกดี มีใจไร้ทุกพี่น้องหมู่ไม่ดีทุกท่านค่ะ ชื่อพรพิษสามสี เป็นเตรียมจิตอาสาสวนสองนครศรีธรรมราช เอ่อ ศึกษาอยู่อริยบัญญาตรีหลักสูตรเจ็ดปี ที่สถาบันวิชชาราม อาศัยอยู่ที่จังหวัดปัตตานีค่ะ เล่าเรื่องจากซีรีส์ครั้งก่อนนะคะ วันก่อนก่อนที่จะไปภูผาฟ้าน้ำก็ได้บอก เอ่อ คนข้างๆค่ะ บอก คนข้างๆเกือบเดือนเลยค่ะ แล้วก็ทีนี้ท่านก็ไม่ได้พูดไม่ได้ก็ไม่ได้พูดอะไรมาก ท่าน บ่นเล็กน้อยแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วทีนี้พอวันจะเดินทางจริงก็ มาขายของก่อนที่ตลาดนัดอะค่ะ มาขายของ มาขายของเสร็จก็สักพักท่านก็ออกไปออกไปเก็บเสื้อผ้า เอ่อเสื้อผ้าเพื่อจะให้ เอ่อ เอ่อเราเดินทางไปโดยสะดวกอะค่ะ แล้วทีนี้ก็ ก็ได้เดินทางไปอย่างสะดวกราบรื่นเลยค่ะ ไปกับ เอ่อพี่น้องเอ่อไปไปกับรถเอ่อพี่น้องจิตอาสาท่านหนึ่งค่ะ น้องขอเอ่ยนามนะคะน้องกุ้งยะลาค่ะ แล้วทีนี้ก็เอ่อ แล้วก็พอ เอ่อไป ภูผาก็ท่านเอ่อก็ราบรื่นดีค่ะ แต่ว่าพอตอนขากลับอะค่ะ พอตอนขากลับก็ พอก็มาเอ่อ นอนที่เอ่อนอนที่ สวนเก้าแล้วก็นอนที่สวนสองก็มามากับน้องกุ้ง เอ่อเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็พอจะเข้าบ้าน พอมาครึ่งทางจะเข้าบ้านจะเข้าบ้านค่ะ รอรถอยู่สักพักมันไม่มีรถอะค่ะ ไม่มีรถกลับเข้าเข้าบ้านนะคะ ก็เลยโทรบอกก็เรียกคนข้างๆพ่อบ้านว่าช่วยไปรับหน่อย คำแรกที่ได้ยินนะคะ มันหนักเหลือเกินค่ะ มันหนักเหลือเกิน แต่ตอนนั้นรู้สึกว่าใจมันยังชื้น ใจมันยังชื้นอยู่อะค่ะ ก็รู้สึกว่าเออ นี่ได้ลองของอีกแล้ว ได้ลองของอีกแล้ว แล้วก็ทีนี้ก็ เอ่อ สองสามวันท่านก็ไม่พูดอะไร พอ สักพักหนึ่งสักสี่ห้าวัน ท่านก็บ่นบ่น เต็ม แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะจากที่บ่นตอนไปแค่สี่สิบ สามสิบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตอนตอนพอสักเอ่อกลับมาท่านก็บ่นเอ่อเกือบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ รู้สึกว่า มันทะลวงใจเหมือนกันนะคะมันเราก็เห็นภาพว่าเราทำมาเยอะขนาดนี้เราเคยบ่นเคยว่าคนเจ็บๆมา มากมายถึงขนาดนี้เห็นภาพตัวเองชัดเลยค่ะนี่มันเราเราชัดๆเลย ยินดีรับมันกุศลของเราแค่นี้ เอ่อกุศลของนี้รับเอ่อรับให้ได้แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะหมดตรงนี้ไปแล้วก็เราก็ มันก็แค่นี้เองอ่ะมันไม่ได้หนักหนาสาอันถ้าใจเราไม่ทุกข์ แต่นี่บางทีเราก็มาเบรก เบรกความทุกข์ไปไปเอ่อไปด้วยเราก็ถึงถึงได้ทุกข์ไง ก็มองมองภาพชัดเลยค่ะว่าตัวเองนี่เคยบ่นเคยว่าใครมาไม่รู้ชาตินี้หรือชาติที่แล้วชาติอดีตชาติมันมากมายถึงขนาดนี้ค่ะถึงได้โดนโดนเต็มๆแบบนี้เลยค่ะแต่รู้สึกก็มันก็ไม่ได้ไม่ได้ทรมานมากเลยค่ะก็ เอ่อ ที่ตามบททบทำทบทวนธรรมที่ว่าจงฝึกอยู่กับความจริงของชีวิตที่พร่องอยู่เป็นนิจอย่างผาสุกให้ได้ ตั้งตนอยู่บนความลำบากที่ไม่ทรมานเกินคือหนทางแห่งการพึ่งตนและช่วยคนให้พ้นทุกข์ ค่ะกราบสาธุค่ะจะจะภาคเพียรล้างกิเลสต่อไปค่ะสาธุค่ะ
อนุโมทนาค่ะอาเพื่อนพีท ค่ะเอามีน้ำหนักเลยนะว่าบ่นสามสิบเปอร์เซ็นต์บ่นแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ที่รีบให้น้ำหนักได้จริงๆเสียงบ่นอ่ะเสียงบ่นมันมีน้ำหนักไหมคะ
มันไม่มีค่ะแต่ใจอะค่ะ
มันไม่มีน้ำหนักเราเอาอะไรไปรองรับนะไปรองรับแล้วก็ให้น้ำหนักมัน
ตอนนั้นตอนนั้นอ่ารับรับรับกับใจค่ะไม่ได้รับกับ <laughs> อย่างอื่นค่ะ ก็เลยรู้สึกว่าหนักค่ะ
อืม ค่ะ แล้วตอนนี้เรารู้แล้วใช่ไหมคะวิธีที่จะเอาออกจากใจของเรา
ค่ะรู้แล้วค่ะ
จริงๆอ่ะ จริงๆเสียงนั้นอ่ะเป็นเสียงที่ถือว่าเป็นเสียงทดสอบนะนั่น เป็นเสียงกุศลเลยนะคะเพราะว่าจะได้รู้ว่าเออเรา อ๋อนี่คือรางวัลของเราเลยนะคะรางวัลว่าถ้าเรามีโจทย์ที่มันหนักขึ้นนี่แหละอ่าที่เราให้น้ำหนักได้ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยเนี่ยเราจะผ่านไปไหมตอนนั้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ มันก็ทดสอบระดับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ไงคะ
ค่ะ
ถ้า จะเพิ่มฐานขึ้นมา น้ำหนักของเรื่องราวก็จะหนักขึ้น ตามที่เราได้นั่นแหละ ตามที่เรา วัดมาได้นะคะ แต่ถ้าเราทำโจทย์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของเราให้เราเบาสบายได้เนี่ย แปลว่าเราทำได้เยอะหรือได้น้อยคะ
ได้เยอะค่ะ
อ่า ได้เยอะขึ้นนะคะ เวลาจะมีอะไรมาที่มาทดสอบเนี่ยค่ะ เขาจะมาแบบสมศักดิ์ศรีของเรา คือว่าพอดีพอดีกับสถานการณ์ของเรา ถ้าเราเราล้างได้ยังไม่เยอะ ก็จะมาเบาๆให้เราให้เราอ่า พอที่จะสู้ได้ ตอนนี้โจทย์มากขึ้น แปลว่าเราอยู่ในแบบแบบเหมือนกับถ้าเป็นการชิงแชมป์ก็ได้เพิ่มเราได้เพิ่มน้ำหนักขึ้นนะคะ เพิ่มน้ำหนักขึ้น แล้วอาเพื่อนพิษอาเพื่อนพิษตอนนี้น่ะ รู้สึกเห็นประโยชน์จากการที่ การที่มี มีพ่อบ้านที่ท่าน มาเป็นภาษาให้เราหรือเปล่าคะ
รู้สึกค่ะรู้สึกดีค่ะท่านท่าน รู้สึกดีมากเลยค่ะท่านท่านเป็นภาษามาเกือบทั้งชีวิตเลยค่ะ เกือบทั้งชีวิตเลย มันรู้สึกว่าตอนแรกก็มันมันหงอยหงอยเหมือนกันว่าทำไมทำไมทำไมเจอเจอคนอื่นเขาไม่เจอแบบเราแต่เราเจอหนักแต่แต่ตอนนี้เข้าใจแล้วค่ะว่าท่าน เอ่อมันมันของเราอ่ะมันเยอะของเอ่อของเราทำมาเยอะแต่เราได้ได้ชดใช้ตัวนี้ก็เราก็โชคดีแล้วค่ะโชคดีโชคดีมากๆเลยค่ะ
ค่ะอาเพื่อนพี่คิดว่าท่านปรารถนาดีหรือปรารถนาร้ายกับเราคะ
ค่ะ ท่านท่านปรารถนาดีค่ะ
ค่ะ ท่านปรารถนาดีกับเราแต่มุมของการแสดงออกถึงความปรารถนาดีนั้นน่ะเราจะได้รับตามวิบากของเรา และวิบากของเราจะพาเราตีความด้วยนะคะ
ค่ะ
คำคำหนึ่งที่ท่านแสดงออกมาเนี่ย ตีความได้ทั้งสองทางเลย อยู่ที่ว่าตอนนั้นน่ะเราจะมีปัญญาเอาไป ประโยชน์ยังไงบ้างนะคะถ้าเรามีกิเลสปน ปัญญาก็จะพาไปทุกข์ค่ะจะพาไปทุกข์แต่ถ้าเรามีปัญญาที่อ่ะ
อืม
ปัญญาก็จะอยู่ระดับของมีกิเลสปนนะคะปัญญาก็จะได้เท่านั้นนะคะ แต่ถ้าเรามามองอีกมุมนึงนะเราล้างกิเลสได้แล้วเอาเพื่อนพี่จะเห็นอีกมุม ของคำคำเดียวกันนะคะ จะเห็นมุมของความที่เราจะเก็บประโยชน์ได้แล้วก็ยินดีได้จากคำเดิมนั่นแหละ คำเดิมนั่นแหละแต่อาอาเพื่อนพี่จะขอบคุณท่านได้จะยินดีได้ ตรงนี้อยู่ที่อยู่ที่เราละอยู่ที่เรานะคะเราล้างกิเลสไปเรื่อยๆเนี่ยเราจะเห็นว่าคนที่อยู่รอบข้างเราเนี่ยท่านให้ประโยชน์กับเราได้ แล้วเราก็ขอบคุณท่านได้ด้วยใจที่เป็นสุขเลยค่ะ ตอนนี้เราได้เห็นอาเพื่อนพิษแบบมามาส่งการบ้านสม่ำเสมอ นั่นคือสิ่งที่เราได้ภาคเพียรทำ แล้วเราก็ได้เห็นความเบิกบานเพิ่มขึ้นเรื่อยๆด้วยนะคะ เนี่ยยังได้ดั่งใจเลย จะไปภูผาก็ได้ไปภูผาดั่งใจนะคะ กลับมาก็ได้มาทดสอบไปภูผา
ค่ะ
อ่า จากไปภูผามาเนี่ย ก็ได้โจทย์ทดสอบ ที่ทำให้เราได้ ได้มาพิจารณาก้าวผ่านไปนะคะ ก้าวผ่านไปนี่คือเห็นกิเลสแล้วก็ได้ล้างกิเลสตัวนั้น ล้างกิเลสตัวนั้น แล้วถ้าเข้ามาอีก เข้ามาอีกเราก็ มีปัญญาที่จะล้างเข้าอีกค่ะ ทำไปเรื่อยๆ แล้วเขาก็จะลดขนาดลง ลดน้ำหนักลงแบบที่ ท่านบอกนะคะ ตัวนี้ยังไม่เคยเจอกันนั้นก็เลยขนาดก็ยังใหญ่อยู่นะคะ ถ้ามาบ่อยๆเนี่ยเขาจะถูกสลายไป ค่อยๆถูกเราขัดเกลาแล้วก็สลายไป น้ำหนักของความรู้สึกที่เรารับได้มันก็จะลดลงนะคะ ใจที่รองรับนี่ ถ้าเป็นใจที่เป็นใจที่ไม่มี เอ่อ คือ ใจของเราถ้าไม่มีกิเลสปนอ่ะ คำที่มาเนี่ยมันก็จะเป็นคำที่เราจะไม่ทุกข์ใจหรอกค่ะ ตอนนี้ให้กำลังใจนะคะ ให้กำลังใจแล้วก็ยินดีกับท่านด้วยค่ะ
ค่ะ กราบขอบคุณคุณรู้มากค่ะ สาธุค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ เชิญท่านต่อไปค่ะ เป็น
เราจะออกกำลังกายก่อนไหมคะหรือ
อ๋อ ใช่ใช่เราจะออกกำลังกายกันก่อนนะคะ
ไป ก็ ยินดีกับอาเพื่อนพิษนะคะ <laughs> ที่ได้ที่ได้ที่ได้โจทย์ใหญ่นะคะได้โอ้โหได้ได้กุศลเยอะนะคะ ค่ะออนจะเปิดเพลง marching นะคะเรามา marching กันก่อนนะคะ
ค่ะ ต่อจากนั้นก็จะเป็นอาอาเอี้ยงกาญจนานะคะ แล้วก็โยธกานะคะ